ซึ่งเชื่อว่าจะสามารถดำเนินคดีกับ นายทุนหรือเจ้าของตัวจริง ผู้เกี่ยวข้องอื่นๆในกระบวนการของเว็บพนันนี้ได้ ครับสำหรับทรัพย์สิน นะครับ Fortuner หนึ่งคัน รถยนต์ Honda City หนึ่งคัน รถจักรยานยนต์ และรถยนต์ Toyota Yaris นะครับ นาฬิกาหรูนะครับจำนวนแปดเรือน อยู่ด้านไหนเลยนี่นะฮะ นะครับจำนวนแปดเรือนซึ่งตรงนี้ต้องเรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่าให้การภาคเศษครับ สำหรับคดีนี้ พี่น้องสื่อมวลชนมีอะไรจะสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ
ค่ะถามว่าทำไมถึงต้องมุ่งเป้าไปที่
สุดก็ต้องดำเนินคดีต่อไปนะครับเท่าที่กำลังของเจ้าที่ตำรวจไซเบอร์เราจะทำได้แต่เรียนว่าทำทุกเว็บไม่มีคำว่าพุ่งเป้าผมเปรียบเทียบเหมือน เจ้าที่ตำรวจจราจรจับกุมผู้กระทำความผิดกฎจราจรนะครับไม่ตำรวจไม่ได้พุ่งเป้าไปที่รถคันใดคันหนึ่ง ตำรวจจราจรยืนอยู่หนึ่งคนมีรถฝ่าไฟแดงไปสามคันจับได้คันเดียวเจ้าของรถจะบอกว่าทำไมต้องพุ่งเป้ามาจับรถ ผมครับทำไมสองคันไม่พุ่งเป้าไปจับมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับมันอยู่ที่ การที่จะ สืบสวนนะครับเราตรวจพบเราก็ดำเนินการจับกุมจับกุมเสร็จก็ต้องดำเนินการจับกุม
พนันดังกล่าวมีสมาชิกกว่าแสนรายนะครับ
ครับ
ในส่วนตรงนี้เขาดำเนินการจัดตั้งหรือว่าเปิดตัวมานานแค่ไหนแล้วครับ
ส่วนนี้เดี๋ยวคงจะต้องตรวจสอบต่อไปนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยเราพบว่าเขาเพิ่งจดทะเบียนเมื่อไม่นานต้นปีเนี่ยนะครับแต่ส่วนว่าสมาชิกเนี่ยอย่างที่ผมนำเรียนว่า คือในเคสตำรวจเนี่ยเชื่อว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังใช่ไหมครับเป็นเจ้าของเนี่ย เว็บมาเก๊าแปดแปดก็ปรากฏว่ามีการเปิดนะฮะ ในเว็บเดิมเนี่ยพอเข้าไปทดลองเล่นเนี่ย ปิดไปแล้วแต่พอสักพักหนึ่งก็มีเว็บมาเก๊าแปดแปดเปิดขึ้นมาอีก นะครับ ทางชุดตำรวจ พี ซี ที ในขณะนั้น นะครับก็เข้าไปสืบสวนแล้วก็จับกลุ่มพอจับกลุ่มก็พบว่าเป็นกลุ่มไหนกลุ่มหนึ่ง ซึ่งไม่มีความเชื่อมโยงกับกลุ่มที่ถูกดำเนินคดีก่อนหน้านั้นก็ทำด่านแล้ว ออฟเลยดีกว่าเผื่อลูกค้าอยากเล่น ในเว็บนี้ต่อ
เรื่องของการเล่นอาร์ตทอยเข้ามาในการฟอกเงินเป็นหลัก
ครับ ในส่วนนี้นะครับในครั้งนี้เนี่ยผู้ต้องหาทั้งสิบเอ็ดรายเนี่ย เราดำเนินคดีกับผู้ที่อยู่ในกระบวนการฟอกเงินด้วย นะครับ ผู้ที่มีเส้นเงินการพนันเนี่ยเข้าไปถึงนะครับแล้วมีลักษณะที่น่าเชื่อว่ามีส่วนรู้เห็นนะครับในการยักย้ายถ่ายเทนะในกระบวนการฟอกเงินทั้งหมดเนี่ยเราดำเนินคดีหมดนะครับซึ่งยังไม่ได้จบแค่นี้นะครับสำหรับเว็บไซต์นี้ เบื้องต้นพอจับแล้วได้พยานหลักฐานเพิ่มก็ต้องมีการขยายผลดำเนินคดีผู้ไซเบอร์สองเช่นเดียวกันครับภายใต้การกำกับดูแลของท่านผู้การนิพนธ์ อันนี้เขาได้แฝงตัวเข้าไปนะครับในกลุ่มผู้เล่น และสามารถสืบสวนขยายผลจนออกหมายจับผู้ต้องหาได้ทั้งหมดหกราย เป็นตัวจริงหมดเลยนะครับ เป็นตัวจริงหมดเลย ดำเนินคดีในข้อหาเกี่ยวกับพรบการพนันและฟอกเงินนะครับ แต่ก็ยัง ไปต่อได้นะครับจากการ ขยายผลท่านผู้การนิพนธ์ นะครับกับผู้กำกับได้มาแจ้งว่าอันนี้น่าจะยังมีตัวไปต่อแต่จากการ ดูเส้นเงินแล้วเนี่ยคนที่จับเนี่ยก็เป็นเจ้าของแล้วแต่อาจจะมีหุ้นส่วนรายอื่นหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวคงขยายผลต่อไปครับ
เล่นเฉพาะหวยไทยหรือว่ามีหวยฮานอยหวยลาวด้วยไหมครับ
มีทุกหวยครับมีหวยฮานอยหวยลาวด้วยครับ
ทำมานานหรือยังครับ
ตั้งแต่ สองพันยี่สิบ
สี่ปี
ครับปี
แล้วเขามีการชักชวนให้คนเข้ามาเล่นยังไงครับเขามีการแบบ ประชาสัมพันธ์หรือว่าโฆษณาทางทาง
พวกนี้ใช้ ไลน์ แอดเข้ามา เข้าไป นะครับก็เป็นหมายความว่าก็สร้างห้องไลน์ให้แล้วก็มีห้อง ไลน์ แอดที่ คุยกันแล้วก็พวกนี้มันจะมี pop-up ขึ้นต่างๆใช้สายตรวจออนไลน์แบบไอ้สายตรวจไซเบอร์เนี่ย เข้าไปดูแล้วก็เราเข้าไปพวก pop-up ทั้งหลายเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของชักชวนเล่นการพนัน พอเข้าไปตรงนั้นแล้วมันก็จะมี ห้องไลน์ให้เราเข้าไปอยู่แล้วเราก็แฝงตัวเข้าไป
เงินหมุนเวียน
ชนนะครับ
ค่ะ
ประชาชนด้วยครับขอบคุณครับ
ค่ะพี่ๆสื่อมวลชนมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ หากไม่มีนอกจากนี้ค่ะขอเรียนเชิญนะคะทางคณะผู้บังคับบัญชาค่ะแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนนะคะร่วมกันตรวจดูของกลาง อ๋อโอเคค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะขออนุญาตท่านคณะผู้บังคับบัญชานะคะยืนถ่ายรูป ให้พี่ๆสื่อมวลชนถ่ายรูปสักสักครู่หนึ่งค่ะ
ขายถามว่ามูลค่าแต่ละตัวเนี่ยขึ้นอยู่ว่าไอ้ของตัวนั้นมันหายากหรือเปล่า ของพวกนี้มันอยู่ที่อเมริกาทั้งหมดส่วนใหญ่เนี่ยสั่งซื้อส่วนใหญ่ก็อาจจะซื้อผ่านในระบบออนไลน์ก็มีแต่คนที่เข้าไปแตะ ข้างในหมายความว่าไปได้ของจากต่างประเทศมาเลยเพราะตัวที่มีเขาเรียกว่า limited มีจำนวนน้อยที่จะราคาแพงที่ท่านว่า
แต่มันต่างจากพระเครื่องตรงที่มันเป็นสากลกว่านี่
อ่าใช่ครับมันก็ไม่ต่างกันหรอกครับคือการฟอกเงินเนี่ยก็คือการยักย้ายถ่ายโอนนะครับ
พี่ขอไมค์
กฎหมายฟอกเงินเนี่ยก็คือคุณทำอะไรก็ตามนะครับเพื่อเปลี่ยนแปลงสภาพ หรือปกปิดอำพรางซ่อนเร้นเพื่อเราไม่ทราบถึงแหล่งที่มาของเงินเพื่อที่เจ้าที่ตำรวจเนี่ยหรือผู้บังคับใช้กฎหมายเนี่ยจะได้ไม่ทราบนะครับว่าไอ้เงินเนี่ยมันมาจากการพนันเพราะฉะนั้นในการ ปกปิดอำพรางซ่อนเร้นเนี่ยมันมีหลายวิธีวิธีที่ ผู้ต้องหากระทำความผิดนิยมก็คือ หาทีมฟอกเงินมาทีมหนึ่ง นะครับโอนเงินเข้าไปให้น้อง น้องรับเงินดำไปจากพี่ แต่น้องมีเงินขาวเข้ามาสิบช่อง อย่างเงี้ยเข้าใจไหมฮะพอน้องเอาเงินออกไป น้องเงินของน้องเนี่ยขาวกับดำปนกันออกเป็นสีเทาแล้ว ส่งไปให้น้องอีกคนหนึ่งน้องอีกคนหนึ่งรับแต่เงินเทานะเสร็จแล้วเงินขาวเข้าไปสิบช่องปนกันไปสีเริ่มขาวแล้ว เนี่ยแหละครับเขาเรียกว่าฟอกเงิน เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่ในกระบวนการนี้มีความผิดตามกฎหมายฟอกเงิน นะถ้าเราสามารถพิสูจน์เห็นว่าคุณรู้หรือควรรู้ว่าเงินเนี่ยคุณรู้นะว่า มันเป็นเงินผิดกฎหมายคุณไม่ต้องรู้ถึงขนาดว่ามันมันมาจากเว็บมากัวหรอก เรื่องเป็นรถที่จอดอยู่ข้างหน้าอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงสภาพทรัพย์สินก็เป็นฟอกเงินเหมือนกันนะครับหลายท่านเนี่ยไม่เข้าใจกฎหมายฟอกเงิน มาถามบอกว่าเอ้า รับมาจะรู้ไหมเนี่ยว่าอันนี้เป็นเงินผิดกฎหมายนะครับ ก็เป็นหน้าที่ทั้งตำรวจที่จับกุมหรือผู้บังคับใช้กฎหมายที่จับกุมผู้ต้องหาในข้อหาฟอกเงินก็ต้องพิสูจน์ได้ว่าคุณรู้หรือควรรู้ ขณะเดียวกันน้องก็ต้องพิสูจน์ได้ว่าน้องไม่รู้นะครับแต่เมื่อรับเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็ก็ต้อง ดีแคร์ตัวเองแล้วล่ะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับเรื่องฟอกเงิน ถึงจะต้องดูให้ดีว่าเงินที่เข้ามาหาคุณเนี่ย มันเป็นเงินจากไหน นะครับคุณรู้จักกับคนนั้นไหมส่วนมากถ้าเป็นปัจจุบันเนี่ยเงินมันจะมาจากบัญชีม้า นะซึ่งเจ้าของบัญชีม้ากับคุณจะไม่รู้จักกันเลยอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับ มันก็เป็นเรื่องฟอกเงิน เนี่ยยกตัวอย่างเอาเงินไปซื้อของที่ราคาแพงเอาเงินขายเลยขาดทุนด้วยนะครับขาดทุนส่วนต่างไม่เป็นไรเพื่อเอาเงินสดกลับมาเห็นไหมก็เปลี่ยนเปลี่ยนเงินที่มีเงินดำมาผสมเนี่ย ไปซื้อของซื้อของพอของกลับมาอ่ะเป็นเงินขาวแล้ว คุณก็บอกแล้วว่าเอาเงินที่ได้จากการขายรถแต่รถมาจากไหนล่ะ อ่ามันก็ต้องย้อนกลับไปสู่อดีตนะครับ เนาะแล้วก็ตามนี้กฎหมาย
ล้าน นะครับ เอ่อ อยู่อยู่ระหว่างการเช่าซื้อดีกว่า นะครับกำลังสืบสวนต่อ นะครับคันนี้
ยึดได้จากบ้านผู้ต้องหาถูกไหม
ครับ
ผู้ต้องหาใช้อยู่เป็นผู้ครอบครอง
ตอนเข้าต้องเข้าจากด้านนู้น ไม่เป็นไรพี่ผมติดปิดเลยครับ ไม่ซื้อแล้วไม่คุ้มครับ ไม่ซื้ออะไรครับ
อันนี้เป็นตัวท็อปราคา
ประมาณเกือบแปดล้านเจ็ดล้านหก สั่งปีนี้ได้ปีหน้า
ก็อย่างที่ท่านรองอรรถสิทธิ์นำเรียนนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์เตือนไปยังพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับพี่
ครับ ครับ
ท่านดูแล้วกันนะฮะ ผู้เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ ร่ำรวยขนาดนี้เนี่ยที่ผู้เล่นเนี่ย
หมดตัว
อืม นะฮะ นี่มีเคสสำคัญอีกเคสหนึ่งนะครับ เดี๋ยวกำลังให้ทางสทหนึ่งนะครับไปดำเนินการ จำกรณีเป็นข่าวดังเรื่องมีผู้ต้องหา ไปก่อเหตุ ฆ่าชิงทรัพย์แล้วก็ตัดนิ้ว แม่ของข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ นะครับ พอ ผมเห็นข่าวนั้นเนี่ย ผมโทรไปสอบถาม ท่านผู้กำกับ โรงพักเจ้าของคดี ถามว่าข่าวเนี่ยน้องนักข่าวลงว่า ผู้ต้องหาเนี่ยฆ่าเพราะว่า ติด การพนันบาคาร่า ผมก็คิดแล้วว่าไอ้บาคาร่าเนี่ย มันจะเล่นแบบออนไลน์หรือ onsite เลยโทรไปสอบถาม เขาบอกเล่นออนไลน์ก็เลยขอชื่อเว็บมานะครับ เสร็จแล้วก็ตำรวจไซเบอร์เราก็ลุยนะครับคิดว่าน่าจะได้ผลเร็วๆนี้เราจะเรียนให้ทราบ อยากจะประชาสัมพันธ์ว่าตำรวจไซเบอร์เราทำงานเชิงรุกนะครับ ทุกเคส นะครับที่ มีการกระทำผิด ในอาชญากรรมออนไลน์เข้าเกี่ยวข้องไม่ว่าเรื่องอะไรนะครับ เราจะทำเต็มที่ให้สุดกำลังความสามารถนะครับ ที่ช่วยกันประชาสัมพันธ์ ครับหรือข้อความหรือ ยู อาร์ แอล ลิงก์ที่มัน เคยถูกดำเนินคดีไปแล้วนะครับหรือมีคนมาร้องเรียนไว้เนี่ย กับ ตำรวจนะครับเราจะบันทึกข้อมูลไว้ทั้งหมดในแอปพลิเคชันนี้ นะครับ
ข้อมูลเริ่มหาย
ท่านก็จะ สามารถใช้ประโยชน์ในการป้องกันได้ว่าเอ๊ะเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้บัญชีนี้ เป็นพวกสแกมเมอร์หรือเปล่านะครับ
เป็นยืนยันเบอร์
ฝากพี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็อาทิตย์หน้านะครับผมคิดว่าไม่เกินอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเราจะมี แบบทดสอบให้พี่น้องประชาชนไปทำเล่นๆไซเบอร์วัคซีนที่เราเคยทำ นะครับ ตอนนี้มีภาคเอกชนนะครับสนับสนุนรางวัลให้กับพี่น้องประชาชนที่ตอบคำถามได้คะแนนสูงสุดประจำเดือนแล้วนะครับผมจะได้ นำแถลงเป็นทางการให้ทราบอีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์หน้าโดย ทีมของท่าน ท่านรอง
ลองเอ่อไปนวด
ท่านรองไพโรจน์นะครับเดี๋ยวจะให้ท่านรองไพโรจน์มาแถลงเป็นทางการขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราเก็บสายดีกว่า